นะคะ เวลาเขาจัดคอนเสิร์ตจัดงานต่างๆเนี่ยเขาชอบไปจัดที่เมืองทองธานี
อ่ะถูก
ทีนี้เวลาเราไปรถจะติดคุณผู้ชมขาขับรถใหญ่รถตู้ก็ดีบางคนรถติดหรือว่าแบบพวกรถมงรถเมล์
โอ้โฮ ครับ
ล่าสุดเตรียมเฮได้แล้วนะคะ เพราะว่ารถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยายศรีรัชเมืองทองธานีเขาเปิดให้ทดลองนั่งฟรีแล้วจ้าเป็นไงเสียง
ฮะ นี่ เขาจะเปิดในสัปดาห์หน้า
ใช่แล้ว
ถูกไหม
ยี่สิบ พฤษภาจนถึง สิบหก มิถุนายนเขาเปิดให้นั่งฟรีนะคะ มี สอง
โอ้โฮ
สถานีใหม่สุดปังนั่นก็คือ Impact เมืองทองธานีนะคะ เดิน สกายวอล์ก เชื่อมตรงถึงอารีนาได้เลย ส่วนอีกหนึ่งหนึ่งก็คือสถานีทะเลสาบเมืองทองธานีจ้ะ
เออ
ใครที่ไปดูคอนเสิร์ตไปออกบูธต่างๆนะคะ พวกงานไทเฟกนะคะ ก็เดินทางได้สบายไม่ต้องลุ้นรถติดแล้วนะจ๊ะบนแจ้งวัฒนะน่ะ
โอ้โฮเลิศอะ คืออันที่เขาทดลองเปิดเนี่ย อันนี้จะให้นั่งฟรี
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ แต่ว่าหลังจากนั้นก็เปิดนะเพียงแต่ว่าเสียเงินเอง
อ่า มีค่าใช้จ่ายใช่แล้วนะคะ
อืมเออ ไปนั่งเล่นกันดีกว่า แบบว่า
โอ้
เย็น ๆ อากาศดี วันนี้ไม่มีฝน ฉันไปเดินเล่นริมทะเลสาบเมืองทองอืม
ใช่ใช่หลังจากนั้นเปิดเก็บตังค์นะคะ พูดง่ายๆเลย สิบเจ็ด มิถุนาค่ะ ค่าโดยสาร สิบห้า จนถึง สี่สิบห้า บาท สิบห้า บาทจนถึง สี่สิบห้า
อ๋อ
บาทนะจ๊ะ
สวรรค์แล้ว ไปเมืองทองไม่ต้องไปวนหาที่จอด ไม่ต้องฝ่ารถติด
จริง
อ่า นั่งสีชมพูไปเลย ถึงเมืองทองไปเลย
ถูก
เออ นะฮะ